สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผม crazykornoni นะอยู่กับเกมมือถือนะครับผม Grisaia Chronos Rebellion น่าใช่ <laughs> อ่านยากไปเกิน <coughs> นะครับก็เป็นเกม ยังไงดีว่าไงดี RPG ทั่วๆไปนะครับจากอนิเมะญี่ปุ่นนะครับผม อะไรอะฮาเร็มหรือโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองไปดูนะโอเคเรามาดูกันว่ามันเล่นยังไงนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันจากนี่ครับผมปืนนะครับก็เป็นโหมด battle นู่นนี่มี arena อะไรด้วย นะครับก็มี สอนเนาะนะครับว่าไปเล่นกันเลยนะครับผมไม่ได้มีอะไรยากมากมายสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นเกมแนว จิ้มจิ้มคลิกคลิก <laughs> อันนี้ตัวละคร อื่นๆใช่ไหมเอ่ยก็กดเพิ่มเพื่อน ยังไงล่ะ นะครับ ก็มีตัวละคร3ตัวนะครับผมซึ่ง ได้ตัวนี้มาแป๊บนึงนะ นี่กดแบบนี้เลยครับผมก็จะจัดเด็กที่ดีที่สุดให้เรานะครับอันนี้เป็น sub member นะครับก็คาดว่าน่าจะออกมาช่วยแหละนะครับนี่เป็น skill นะอ่านไม่ออกเลยนะครับผมโอเคดีกว่าไป โอเคครับผมมาแล้วนี่การเล่นแบบง่ายๆนะมี auto ให้มี เมนูปรับนู่นนั่นนี่นะครับแล้วก็ skill นะฮะ การเล่นเราก็คือกดครับผม
任せるにゃ。
ready ที่1ลองดู skill เอาก็ได้ครับผม แล้วก็ยังนะฟ้ากับเขียวใช่ไหม
やります。
ลองดู ปุ๊บปุ๊บ
任せるにゃ。
ไปครับกด
私を怒らせるか怖いわよ。
うっはつにゃー。
そこで。
นะ
おらにゃー。
มันก็คืออย่างนี้นะครับผม แต่ละตัวมันจะเป็นท่าไม่เหมือนกันลองดู
任せて。
ไปเร็ว
私を怒らせるか怖いわよ。
จบคนเดียวเลยไหม จบไป เป็นสองครับผมตัวนี้ดีกว่าครับ
任せ任せる任せるにゃ。
ปึ๊บปึ๊บ ลองทำให้ดูตัวละครเดียวโจมตี
それ。
นอกนั้นล่ะ
トリカが必要ない。
ยิงก็ให้ อีกทีนึง เรียบร้อยครับผมนี่คือการเล่นแบบง่ายๆเลยนะครับก็ auto ไปก็ได้ครับชิวๆแค่ คงมีหน้าที่แค่อัปเกรดตัวละครนั่นแหละ นะฮะประมาณนี้ครับผม ลองกันดูนะครับ มาครับผมก็ต่อกันอื่นๆเลยนะอันนี้เป็นอีเวนต์ arena นะเขาได้ไหมเอ่ย มา นี่ครับมาแล้ว arena ลองกันเลยแล้วกันเนาะ คำไปเฮ้ยชุบเนี่ยกดตรงนี้ลองรูปเปิดนะฮะแล้วจัดไปเลยครับผม ดูจากทรงแล้วก็ไม่น่าจะชนะแน่นอนนะฮะ มาแล้วครับผมเอาเล่นเองได้นะครับผมก็ตามนี้เลย เฮ้ยชุบฮึบฮึบ
了解です。
ไป เรา auto เลยดีกว่าครับดูครับผมแล้วมีระบบแพ้ท่าด้วยนะลืมบอกไปนะครับผมตามนี้
にゃ
นะจ๊ะ
ー。もう。
いや、
これでまた戦えます。
ไม่น่าสู้ได้ครับผมดูดิยิงไม่เข้าเลยอ้อหาทิมทีเดียวแทบยับ
やられた。あなたを無力化します。これ
ไอ้หนู
せや。
คนนั้นหลบมา
あいた。ごめんなさい、先生。あなたを無力化します。受けたまわりました。
น้อย เฮ้ยมีอันตีด้วยครับผม
待って。
กดยังไงวะ
これでとどめです。
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
これでまた戦えます。
อาจจะต้องเป็นตามสีนะครับ
無念です。
เฮ้ยสู้ได้นี่ว่า เอาโดนลุมครับผมโอเคครับเรียบร้อยตามนี้
ごめんなさい。
นะครับก็เข้ามาให้ดูบรรยากาศนิดหน่อยครับ
にゃー。
หนึ่ง โอเค ต่อมานะครับไป ไหนดีวะเดินไปด้านนี้แล้วกันนะครับก็เป็น ตัวละครมั้งครับผม กดผิดไปแล้วสินะเรา นะครับนี่มีเรื่องพกฉากด้วยนะแป๊บนึง
します。
นะครับผมไปอันที่ list แรกกันเลยแล้วกันนะครับก็ เป็นการแบบนี่กดเข้าไป ที่ตัวละครนะครับก็ดูความสามารถดูนั่นนี่นะส skill นะฮะก็ นี่มีพวกประวัตินู่นนั่นนี่ด้วยนะครับเป็นเกม สายในเรื่องใช่ไหมเอ่ย นี่คืออะไรวะ ที่ up level ใช่ไหมและอัพตรงไหน แป๊บนึง up level ตรงไหน โอเคไม่รู้นะครับตามนั้นใครรู้บอกด้วยแล้วกัน <laughs> ไปดูอันที่2ต่อเลยแล้วกัน โอเคอันนี้เป็นเหมือน
もうずっと着てたい。
เซลล์เหรอ มันขึ้นว่าเซลล์นะ ก็ไม่มีอะไรครับเอาไว้ขายของนั่นแหละนะครับผม
うわ
ต่อมาเป็นอันนี้ครับผม episode นะครับ
ー。先生、眠いので先に失礼します。
กดเข้าไปหนึ่งที อาจจะเป็นเนื้อเรื่อง
にゃ。
นี่ไงเป็น story มี เรื่องโซเชียลด้วยนะครับผมเข้าไปดูกันเล็กน้อยก็ต้อง Download นิดนึงนะครับ นี่เป็นเนื้อเรื่องนะครับเข้ามา auto กับสาวๆแล้วกันนะครับผม ดูมีให้ตอบคำถามไหมคล้ายๆเกมจีบสาวอะไรเงี้ย <laughs> นะครับ ก็โอเคก็ประมาณนี้ไม่น่าจะมีอะไร นะครับผม
くるみ、
มาต่อเลยแล้วกันนะครับกับ
最高に気に入ったの。
อันที่2ตรงนี้นะครับคืออะไรวะนี่น่าจะเป็นการจัดทีม
もう、着てたい。
แล้วก็ แค่นี้เลยครับจัดทีมกดคลิกคลิกคลิกเปลี่ยนนะครับผมง่ายที่สุด เป็นไง ต่อเลยครับอันที่3ครับผมน่าจะเป็นการในอะไรนะ Make me Evo โอเค คงจะอัปเกรดตรงนี้แหละ <laughs> นะครับ กดปึ๊บ นั่นมาแล้วแล้วก็กดตรงนี้ เอาสิ่งที่เราไม่ใช้นะครับมาอัปเกรดแต่ตอนนี้เราใช้อยู่ถูกไหมก็ ไม่ได้โชว์ให้ดูแล้วกันนะครับผม อันที่ 2เลยแล้วกัน Evo ครับผมคาดว่าน่าจะต้อง
何ですか？いいじゃないですか、私は。猫に猫。
เก็บอะไร อ๋อต้องเลเวลให้ถึงด้วยนะครับก็เนี่ยอะไรประมาณนี้เนาะ ต่อกันที่นี่ break อะไรสักอย่างนะน่าจะเป็นการปลดเพิ่มเลเวล <coughs> max level เนี่ย กดเพิ่ม max level นะครับ ก็ต้องทำให้เลเวลเต็มก่อนนะครับผมประมาณนั้น นะ
なんでしょう。
แล้วก็ สมุดนี่คือได้
いいじゃないですか、私が。
โอ้คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องใช่ไหมนะครับ
ノートに
โอเคก็เป็นเรื่องนั่นแหละเข้ามาดูกันเองแล้วกันนะ
と聞きたい。
ต่อมาอันนี้ก็เป็นต่อสู้นะระบบต่อสู้แล้วก็พวกจดหมายนี่นั่นนี่ นะครับผมอันนี้ไม่ใช่จดหมายอันนี้คือการจะปองอ้าวมีครับมีพอไหมเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะผมไป let's go เปิดการจะปองเกมนี้เป็นยังไงจัดมา คืออะไร มีในเรื่องของ นี่ด้วยเหรอก็มั่วๆไปครับผมตามนี้ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ไป อะไร อ๋อมันซื้อของเหรอ ตังค์ไม่พอ ก็170ไม่ใช่เหรอวะ ยังไง เอ๊ะ ปึ๊บ ใช่ดิครับคุณ โอเคครับโชว์ให้ดูไม่ได้แหละ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนี่คือการกดการจะปอง ก็ตามนั้นเขาไม่ให้เปิดก็งงกันติดมาก็มีอยู่100 อันเหมือนกันนะครับผม
先生、
โอเคนี่ร้านค้าแน่นอนนะครับก็เข้าไปดูว่าใครอยากซื้อนู่นนี่
眠いので先に失礼します。
มี
にゃ。
เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวเชียวนะครับแน่ เป็นอย่างไร ใครชอบใครก็จัดมาครับประมาณนี้นะจ๊ะ โอเคครับผมและสุดท้ายท้ายสุดก็คงจะเป็นเรื่องของ option ตรงนี้นะครับ
にゃーん。にゃにゃ、にゃ。
ก็ เอ้ยไม่ใช่ item เลย ตายแล้ว หน้าแหกเลยทีเดียวเชียว ไม่ใช่นี่อยู่ตรงนี้นะครับผมนะอันนี้อื่นมีอะไรบ้าง ก็มีอ๋อมันรวมน่าจะรวม เป็น ระบบมันในนั้นเลยนะครับก็โอเคก็มีแค่นี้ครับระบบเสียงด้วยนั่นนี่
先生、眠いので先に失礼します。
นะครับผมตอนนั้นก็ลองไปเล่นกันดูอันนี้โหลดอะไรวะ
にゃ。
บังคับโหลดที่เหลือนะครับอันนี้ก็เพิ่งเข้ามาดูนะครับผมก็คาดว่า มาโหลดตรงนี้ก่อนเลยก็ได้นะครับแล้วค่อยๆไปเล่นนะครับประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยว เท่านี้ฝากเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับเก็บไปละ